สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ ซื้อเข็มขัด BOG รุ่น B-45 นะคะ แถมฟรีเข็มขัด BOG รุ่น B-41 ค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ ขนาดความยาวของสายนะคะ จะอยู่ที่ 120 เซนติเมตรค่ะ รองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง 43 นิ้วค่ะ รุ่น B-45 นะคะ จะเป็นแบบหัวเข็มนะคะ ดีไซน์ก็คือสวยงามมากๆเลยค่ะ จะเป็นสีน้ำเงินลายขาวนะคะ ตัวสายนะคะทำมาจากไนล่อนคุณภาพสูงค่ะ อายุการใช้งานก็คือยาวนานมากๆเลยค่ะ สามารถโดนน้ำได้แช่น้ำได้ไม่มีกลิ่นเหม็นอับเลยนะคะ ปลายสายนะคะก็เก็บขอบได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวสายนะคะเราก็จะเจาะรูมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนหัวเข็มขัดนะคะทำมาจากโลหะค่ะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ไม่หักงอง่ายแล้วก็ไม่เป็นสนิมง่ายด้วยนะคะ รุ่น B-41 นะคะ จะเป็นแบบหัวล็อกอัตโนมัติค่ะ แล้วเราก็จะแถมฟรีที่ล็อกสายเข็มขัดให้ด้วยนะคะ จะเป็นแบบยางยืดค่ะ ตัวสายนะคะทำมาจากไนล่อนคุณภาพสูงค่ะ อายุการใช้งานก็คือยาวนานมากๆเลยค่ะ โดนน้ำได้แช่น้ำได้เช่นเดียวกันค่ะ ปลายสายนะคะ ก็เก็บขอบได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ ส่วนหัวเข็มขัดนะคะทำมาจากพลาสติกแข็งค่ะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ไม่แตกหักง่ายค่ะ ใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยค่ะ สินค้าของเรานะคะมีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ เพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้านอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเรานะคะ หากสนใจกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ทางร้านเรายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ